สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เบิร์ดเคลื่อนไหวล่าสุด แจ้งข่าวดีพร้อมแท็กถึงแตงโมที่รัก เบิร์ดเคลื่อนไหวล่าสุดโพสต์แจ้งข่าวดีแท็กถึงแตงโม ทำเอาแฟนๆของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ถึงกับต้องเข้ามาแสดงความยินดีกับเรื่องราวดีๆ ที่เกิดขึ้นด้วยไม่น้อย เมื่อล่าสุดหนุ่มเบิร์ดแฟนแตงโมได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมแจ้งข่าวดีถึงแฟนสาว โดยเมื่อช่วงกลางดึกของวันที่ 10 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา เบิร์ดแฟนแตงโมได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุด ด้วยการโพสต์แจ้งข่าวดีถึงแตงโม หลังจากที่เคยเฝ้ารอคอยมานาน ตั้งแต่ที่ยังมีชีวิตอยู่ ลงใน IG Story ส่วนตัว Stoner BKK ซึ่งหนุ่มเบิร์ดก็ได้โพสต์รูปภาพของแบมบี้ในขณะที่กำลังนอนหลับ แท็กถึงแตงโมแฟนสาว พร้อมแจ้งข่าวดีให้รู้ว่าแมวที่เคยดูแลในครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่กำลังเป็นแม่แล้ว โดยเบิร์ดก็ได้เขียนข้อความสั้นๆถึงแตงโมแฟนสาวว่า แบมบี้เป็นแม่แล้วนะที่รัก ถ้าแตงโมยังอยู่คงดีใจมากแน่ๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากsiamnews.com ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ